สวัสดีครับ ก็ผมชื่อทอยนะครับก็จะอยู่ที่โครงการ Supalai Primo นะครับกาญจนาชัยพฤกษ์ก็จะเป็นบ้านเดี่ยว ก็จริงๆแล้วก็มีดูไว้หลาย ๆ ที่อยู่แล้วเนาะคนทำบ้านก็ต้องเทียบราคานะครับคือหลักเนี่ยถ้าเป็นในเชิงรูปแบบบริษัทเนี่ยผมมองว่าตัว Master Home เนี่ยราคาที่ทำออกมาเนี่ยค่อนข้างอยู่ในราคาระดับกลางๆแล้วกันนะครับแต่ว่าคราวนี้ปัจจัยอื่น ๆ ที่เวลาเราเราเลือกเนี่ยนะครับเราก็จะดูพวกรายละเอียดด้วยเห็นตั้งแต่ทาง Master Home มีการเข้ามาสำรวจพวกหน้างานเนาะแล้วก็ทำเป็นตัว บี โอ คิว มาให้เราดูเนี่ยใน บี โอ คิว เนี่ยมันค่อนข้างมีสเปคระบุชนิด Material ของผลิตภัณฑ์ชัดเจน ใช้แบรนด์ที่เรารู้จักเช่นอย่างพวกสายไฟเนี่ยคุณก็กำหนดมาเลยว่ากี่ square mil แบรนด์อะไรมีมอกซึ่งมันทำให้เรามองแล้วมันสบายใจในหลายๆเรื่องนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็มีไปเทียบกับเจ้าอื่นที่เป็นลักษณะเหมือนเป็นช่างไม่ได้เป็นในรูปแบบบริษัทเนี่ย ราคาถูกกว่าก็จริงแต่ว่าเรื่องสเปคเลยเนี่ยเขาไม่ได้กำหนดพอเราไปลองถามเขาเนี่ย เขาก็จะตอบบ่ายเบี่ยงไปไม่ได้บอกสเปคสินค้ามันทำให้เรามองว่ามันไม่เคลียร์ตั้งแต่แรกเราไม่อยากไปจู้จี้จุกจิกตอนมาทำงานแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยพอ Master Home ทำเห็นสเปคเห็น บี โอ คิว ตัวรายละเอียดมันเคลียร์เนี่ยผมมองว่ามันทำให้เราเชื่อใจมากยิ่งขึ้นแล้วพอของที่มาจริงๆเนี่ยก็ตรงตามสเปคที่เขาระบุไว้ทุกอย่าง นะครับก็เลยเป็นสิ่งที่เอามาตัดสินใจในการทำงานด้วยนะครับในการเลือกไอ้เรื่องแบ่งจ่ายเนี่ยก็อันนี้อันนี้ก็เซอร์ไพรส์มันจริงๆแล้วตอนที่เราดิวเรื่อง material เสร็จแล้วนะผมไม่ได้โฟกัสเรื่องการแบ่งจ่ายเป็นงวดเลยเพราะเราเลือกแล้วแต่ว่าพอมาเห็นสัญญาเนี่ยเขามีการแบ่งจ่ายเป็นเจ็ดงวดเลยนะครับหลายงวดเนี่ยมันทำให้เรามองว่าเอ้ยเขาแฟร์กับเราเพราะว่าหลายๆที่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะประมาณ สามสี่ งวดบางทีสองงวดแรกเนี่ยเอากำไรไปหมดแล้วแล้วก็เหลือที่หลังแต่ที่ Master Home เนี่ยเขาซอยถึงเจ็ดงวดเลยนะครับซึ่งเรามองว่าอันเนี้ยคุณแฟร์กับเรา นะครับมันก็เลยเพิ่มความไว้ใจมากยิ่งขึ้น ก็จริงๆแล้วค่อนข้างโอเคมากๆนะครับเพราะว่าอย่างแรกตั้งแต่เรารู้แล้วเรื่อง Master Home เนี่ยทีมช่างของเขาเนี่ยนะครับเขาเป็นช่างที่ที่เป็นช่างที่ประจำทำประจำกับทางของบริษัทไม่ใช่ว่าเป็นช่างที่เหมือนกับว่ารับงานเราไปแล้วไปประกาศหา sub มาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับอันนี้เขามีช่างที่เขา control อยู่ซึ่งเราก็ทำให้เราไว้ใจแล้วนะครับไม่ต้องมานั่งลุ้นว่าจะเจอช่างดีไม่ดีหน้างานจริงๆเนี่ยมันมันก็มีปัญหาอยู่แล้วโดยปกติไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งช่างเองหรือฝั่งโฟร์แมนเนี่ยแต่ทุกคนเนี่ยพอเราเอ่อ complain หรือว่าเราเรามีติงบางอย่างไปเนี่ยเขาค่อนข้างรับ requirement เราแล้วก็แบบตอบรับตั้งใจที่จะแก้ไขครับเราก็อธิบายได้ดีซึ่งทุกอย่างมันก็เลย smooth ไปหมดครับมันก็เลยเป็นเป็นสิ่งที่อันเนี้ยผมค่อนข้างชอบแล้วก็คุยง่ายนะครับคุยง่าย คือคืออย่างที่บอกเราดีลกันช่วงแรกมันก็จะมีแบบเอ๊ะผมจะเอาแบบนั้นดีไหมเราก็เปลี่ยนไปไอเราก็เยอะด้วยแหละเพราะรายละเอียดมันเยอะนะครับแต่ว่าเขาค่อนข้างรับ requirement เราได้หมดก็จะแล้วก็บางอันดีไม่ดีเขาก็จะคอยบอกนะครับแล้วก็การ support service mind ของทั้งโปรเจกต์ทั้งโฟร์แมนและก็ช่างเนี่ยค่อนข้างดีมากๆนะครับก็เป็นมิตรพาเราไปเลือกสินค้าทั้งที่บางอย่างเราก็เลือกไว้เองแล้วแหละนะครับเขาก็พาไปช่วยดูช่วยอะไรอันนี้ถือว่า service ดีมากๆทั้งทีมเลยนะครับนี่ต้องชม คือใครถ้าเกิดไม่มีความรู้เนี่ยนะครับก็ก็แนะนำว่าปรึกษากับทีมวิศวกร ได้เลยนะครับเขาก็จะมีการช่วยออกแบบช่วยดูแลให้ให้ความรู้นะครับเราอาจจะศึกษาเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงนะครับให้พอรู้ให้คุยกับช่างรู้เรื่องดีกว่านะครับ ตรงตามที่ที่เราคิดไว้แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ด้วยคุณภาพงานเอ่อมันก็สมกับราคาแล้วก็มีการดูแลตรวจงานอยู่ตลอดนะครับก็ถือว่าโดยรวมเนี่ยผมพึงพอใจ แล้วยาก็จะเร็วกว่าที่สัญญากำหนดไว้อยู่แล้วนะครับก็ค่อนข้างงานจริงค่อนข้างรวดเร็วเหมือนกันนะครับระยะเวลากระชับดีแล้วก็ทำงานแบบช่างเข้าตลอดทุกวันนะครับ อันส่วนตัวผมเนี่ยผมผ่านอยู่แล้วผมเข้าทุกวันแต่ผมว่ามันจะตอบโจทย์มากๆกับสำหรับคนที่ไม่มีเวลาเข้ามาดูหน้างานเองเนี่ยทางโฟร์แมนเขาเข้ามาแบบแทบจะทุกวันเลยอาทิตย์หนึ่งอะอย่างน้อยห้าวันเนี่ยมีแน่นอนนะครับมีรูปมาให้เราดูแล้วก็รอยเช็คอัปเดตได้อย่างน้อยถ้าใครไม่มีเวลาก็ก็เอาตรงเนี้ยมาเป็นตัวแบบดูหน้างานตัวเองได้ จริงๆภาพรวมโดยรวมทั้งหมดเนี่ยแบบเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมโอเคหมดเลยนะครับส่วนใหญ่ถ้าให้ปรับเหรอไม่ใช่เรื่องใหญ่นะส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องของช่วงแรกที่มีการรับ requirement มากกว่าครับไอ้ฝั่งเรามันก็เยอะตอนคุย list นู่น list นี่อยากได้นู่นอยากได้นู่นเนี่ยบางทีเนี่ยคนที่รับโปรเจกต์รับ requirement เราไปนะครับผมก็อยากอาจจะมีเพิ่มเติมเรื่องของการจดรายละเอียดสักนิดนึงเพราะว่าเผื่อว่าตอนหลังเนี่ยพอเรามาคุยกันมันอาจจะมีหลงลืมหลุดกันบ้างซึ่งจริงมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ขนาดเราแต่ว่ามันอาจจะส่งผลกรณีที่ต้องทำราคาแบบเราเคยพูดไปแล้วแต่ว่าโปรเจกต์อาจจะลืมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมองว่าถ้าเกิดมีจดรายละเอียดไว้มันก็อย่างน้อยไปเป็นหลักฐานไว้คุยกันมันก็แฟร์ๆทั้งสองฝ่ายมากกว่าครับไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะครับ ก็ด้วยภาพรวมทั้งหมดเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะครับผมก็เลยมองว่าก็อยากให้ keep ซื่อสัตย์กับลูกค้าผมมองว่าสายงานวิศวกรเนี่ยหลายๆคนเนี่ยผมเชื่อว่ายิ่งเป็นงานช่างด้วยลูกค้าหลายคนคงจะมีความกลัวอยู่แล้วเรื่องงานก่อสร้างนะว่ากลัวจะโดนช่างหลอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ยืนยันว่าทาง Master Home เนี่ยนะครับก็ทำงานได้ดีแล้วก็มีมาตรฐานเพราะนั้นเนี่ยผมก็อยากให้ keep มาตรฐานตรงนี้ไว้ต่อไปแล้วชื่อเสียงก็จะได้แบบพูดปากต่อปากไปเรื่อยๆนะครับ